ผมลูกกอกเพชรศิษย์เพชรฉลูกัณฑ์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็3 อาทิตย์กว่าครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ใช่ครับ เดชรัตน์ครับ
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้างที่นี่
โจโจ้สแกนเงินครับ
ก็คือพวกในค่ายเพื่อนๆเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
14 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
145ครับ
น้ำหนักปล่อยๆประมาณกี่กิโลครับ
30ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับ ดาวเด่น
ใช่ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ใช่ครับ
และได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาป่ะ
ก็ศึกษามา
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
เดินครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ตั้งรับครับ
ก็ตามสไตล์เราเลยใช่ไหม
ครับผม
ยังเปิดโควิดมานี่เราได้ต่อยบ้างยัง
ต่อยแล้วครับ
ต่อยไว้ที่ไหน
รังสิตครับ
รังสิตวันนั้นต่อยไว้กับ
โจโจ้ครับ
อ๋อเคยเจอกันมาแล้ว
ใช่ครับ
กับเพื่อนเราเนี่ยนะ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้มาอยู่ค่ายเดียวกันด้วย
ใช่ครับ
แล้วตอนที่เจอกันเป็นไงวันนั้น
แพ้ครับ
อ๋อแพ้โจโจ้มาตอนนั้นต่อยกี่กิโล
ใช่ครับ 27ครับ
อ๋อ27แล้ววันนี้ต่อยกี่กิโลเนี่ย
29ครับ
ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง
ใช่ครับ
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหม
ไม่ครับ
เมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงบ้าง
ขาดจุดห้าครับ
ออกมาขาด 0.5 แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ครับผม ครับ
แล้ววันนี้เราต้องมาเจอกับดาวเด่นนี่ต่อยกันเวทที่29 ต่อยเขาปอนด์นึงเหรอ
ครับ ครับผม
แล้วร่างกายเราตอนนี้เป็นไง
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยสมบูรณ์นะ
ครับ ครับ
ไม่มีอาการบาดเจ็บ
ไม่ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดได้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
50 กว่าไฟต์ครับ
50 กว่าไฟต์เราคนจังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากชาวบุรีรัมย์ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ลูกกอกเพชรด้วยครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
ครับผม
ครับขอบคุณมากน้องชายครับ
ครับ